ทฤษฎีบันไดเก้าขั้น สู่ความยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มต้นจากขั้นพื้นฐานสี่ขั้นแรก นั่นคือ พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น ซึ่งสร้างได้ด้วยการปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง บันไดขั้นที่หนึ่ง พอกิน เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิของจริง ต้องเริ่มจากการอยู่ให้ได้ โดยให้ความสำคัญกับข้าวปลาอาหาร ที่สร้างได้จากพื้นที่ของตัวเอง พอมี พอกิน ด้วยการปลูกพืช ผัก ผลไม้ ให้พอกินก่อน ส่วนบันไดขั้นที่สอง สาม และสี่ พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น ปลูกไม้ให้พอใช้ ทั้งทำเครื่องนุ่งห่ม มีสมุนไพร เพื่อรักษาโรค ปลูกไม้ให้พออยู่ คือมีไม้สำหรับสร้างที่อยู่อาศัย ให้ร่มเงา ประโยชน์ของป่าเหล่านี้ทำให้เกิดบันไดขั้นที่สี่ พอร่มเย็น แนวทางนี้สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรไทย และปัญหาหนี้สินที่พอกพูนจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากร ปัญหาความขาดแคลนน้ำ ภัยแล้งได้ด้วย บันไดขั้นที่ห้าและหก บุญและทาน ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี เมื่อทำในขั้นที่หนึ่งถึงสี่ได้ คนเรามีพอแล้ว ที่เหลือก็นำมาแบ่งปัน เป็นการฝึกจิตใจให้ละซึ่งความโลภ เชื่อมั่นในฤทธิ์ของทานคือการให้ ดังที่พระเจ้าอยู่หัวสอนไว้ว่า Our loss is our gain การขาดทุนนั่นคือกำไร บันไดขั้นที่เจ็ด เก็บรักษา เมื่อเรามีพอและได้แบ่งปันแล้ว ขั้นต่อไปคือการรู้จักเก็บรักษา ใช้ภูมิปัญญาในการแปรรูปอาหารที่ยังมีอยู่ เพื่อให้มีอาหารกินทั้งปี หรือว่าข้ามปี และยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้สิ่งที่เราปลูกเอง บันไดขั้นที่เจ็ดนี้ยังเป็นสิ่งที่เกษตรกรจะต้องทำให้ได้ก่อนจะไปสู่ขั้นที่แปดต่อไป บันไดขั้นที่แปด ขาย เนื่องจากเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่เศรษฐกิจการค้า แต่ไม่ใช่เศรษฐกิจหลังเขา การค้าขายสามารถทำได้ แต่ทำภายใต้การรู้จักพอประมาณ และทำไปตามลำดับ โดยของที่ขายคือของที่เหลือจากทุกขั้น แล้วจึงนำมาขาย ขายด้วยความรู้สึกของการให้เพื่ออุ้มชู เผื่อแผ่ แบ่งปันไปด้วยกัน สุดท้ายบันไดขั้นที่เก้า กองกำลังเกษตรโยธิน หรือการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงทั้งประเทศ เพื่อขยายผลความสำเร็จตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิวัติแนวคิด และวิธีการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ในชุมชน